สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ ก่อนอื่นนี่ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะครับ แล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลามีคลิปมาใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนนะครับ
อ่าโอเคครับวันนี้เนี่ยก็มาแนะนำแอปหาเงินออนไลน์นะครับมีชื่อว่า Bucksify นะครับในส่วนของตัวนี้เนี่ยผมอ่าเป็น ไอ ดี ที่สองผมที่สมัครนะครับเล่นมาทั้งหมดตัวนี้เนี่ยก็คือหนึ่งร้อยสิบวันนะครับถอนครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับครั้งละหนึ่งร้อยนะครับอ่ะ อันนี้ผมถอนไปน่าจะสองวันหรือสามวันที่แล้วอ่ะเดี๋ยวกดเข้าดูก่อน อ่ะเข้ามายี่สิบสองนาทีที่แล้วนะครับก็กดเข้าไปเลย อ่าตัวนี้เนี่ยราคาที่ผมอ่าคะแนนนะครับที่กดถอนไปก็คือใช้ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย คะแนนนะครับ อ่ะ ถอนไปยี่สิบหกนะวันนี้ยี่สิบเก้านะครับใช้เวลาสามวันนะครับ อ่ะโอเคก็กดเติมเงินเลยนะครับเนี่ยมันจะมีในส่วนของคีย์ตรงนี้นะครับก็กดเติมไป นะหนึ่งร้อยบาทก็กดอ่ะ Open ยู อาร์ แอล นะครับ อ่ะก็ตามนี้นะครับตัวนี้เนี่ยวันหมดอายุก็คือสามเดือนนะครับ เอ้ยไม่ใช่หกเดือนนะหรือคิดเป็นวันก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบวันเต็มนะเท่าที่ผมลองนับดูนะครับ อ่ะโอเคก็กดเติมไปเลยนะครับอ่ะอันนี้เนี่ยผมจะใส่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเบอร์นี้หลักผมดีกว่า อ่ะโอเคมันจะได้ขึ้นโชว์นะครับ เพราะว่าผมมี wallet มีสามอันนะก็เลยต้องสลับกันนะครับอ่ะตอนนี้เนี่ยก็เข้ามาเรียบร้อยครับจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทนะ อ่ะเติมไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับก็เข้ามาเรียบร้อยนะ อ่ะในส่วนของวิธีการหาคะแนนนะครับ อ่ะก็มีเช็คอินประจำวันแล้วก็รับทุกชั่วโมงนะครับอ่ะรับทุกชั่วโมงเนี่ยอย่างต่ำเนี่ยผมได้อยู่แล้วนะครับ ห้าหกร้อยคะแนนแต่อันนี้เนี่ยเฉพาะเช็คอินประจำวันแล้วก็ รับทุกชั่วโมงนะครับในส่วนของคนเล่นใหม่อาจจะได้น้อยนะครับได้ไม่ถึง สองสามร้อย ก็เล่นไปเรื่อยนะเพราะว่าเช็คอินเนี่ยเก้าสิบห้าวันเนี่ยมันถึงจะได้วันละสามร้อยนะครับก็ตามนี้ อ่ะตัวนี้นะครับเนี่ย ได้ทีละสามร้อย วันนี้เนี่ยผมเช็คอินทุกชั่วโมงไปทั้งหมด อ่ะหนึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือ อ่าเจ็ดโมงนะหนึ่งสองสามสี่ อ่าห้าหกเจ็ดแปดนะเพิ่งกดรับไปแปดครั้งนะครับอ่ะตัวนี้เนี่ยมันได้สูงสุดถึง สามสิบสามนะเพราะว่าผมเลเวล อ่าสามสิบสองนะครับเนี่ยก็ดูตรงนี้ ได้รับทุกชั่วโมงเนี่ยสูงสุดสิบถึงสามสิบสามนะครับ อ่ะในส่วนของอ่า Offer Wall ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ทำ ไอ ดี ลองเลย อันเดี๋ยวคลิกดูก่อนเผื่อมันมีมานะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะทำ BitLab นะถ้ามีแล้วก็ทำนะครับถ้าไม่มีเนี่ยเราก็คลิกไปเรื่อยลองเช็คไปเรื่อยอ่ะมีมานะก็ลองคลิกดู ผมอาจจะอ่าคลิกให้ดูนะครับ ไอตัวที่เป็น pattern ตัวแรกนะครับ อ่ะได้เพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแนน ไม่ลืมดูว่า ไอ ดี นี้เนี่ย มันได้กี่เปอร์เซ็นต์ Offer Wall น่าจะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะก็กดไป อ่ะกดไป อาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะ อายุยี่สิบเก้าอ่ะเลือกไป อ่ะอันนี้เลือกไม่ใช่ข้อใดนะครับ เลือกส่วนใหญ่อ่ะเอาตะวันออกเฉียงเหนือ อ่าโสดไม่มีลูกอ่ะ
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
อ่ะโอเคครับ เมื่อกี้เนี่ยทำเสร็จแล้วนะ แต่ว่ามันขึ้น error นะครับ เลยไม่ได้นะ ดูนะครับ อันนี้ผมทำไปประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ อ่ะโอเค ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ทำไปเรื่อย ก็มีแบบสอบถามที่ ทำนะครับ มี BitLab อ่า แล้วก็ อ่า Manlix นะครับ ที่ทำแบบสอบถามนะ อีกอันนึงจะเป็น AdGate Media นะครับ เดี๋ยวดูก่อน อ่า อ่ะ Offer Toro นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการทำ แต่ว่าเสียดายนะ คือมันปลิวนะครับ เลยไม่ได้นะ อืม ตัวนี้ได้ สามสิบสี่ คะแนนนะครับ ถ้ามันปลิวเนี่ย มันก็ประมาณนี้นะ อ่า โอเค ทีนี้มาดูส่วนของการถอนนะครับ แต่คะแนนเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะ ถ้าถอนเข้า True Money Wallet นะ อ่ะ วันนี้เรทอยู่ที่ อ่า สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย นะครับ ก็ประมาณนี้ เท่ากับ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็ตามที่ผม อ่า เติมให้ดูนะครับ ตัวนี้เนี่ย หนึ่ง หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เนี่ยก็สามารถ อ่า เติมเข้าได้นะครับ แต่ว่าระยะเวลาการถอนเนี่ยประมาณ สาม วันนะ เอ้ย การรอการถอนนะครับ สาม วัน แต่ถ้ามีข้อความเข้ามาเนี่ย เราก็กดเติมเนี่ย หนึ่งถึงสอง นาทีก็เติมได้แล้วนะครับ อ่า ตัวนี้เนี่ยสามารถเชิญเพื่อนได้นะครับ อ่ะ แต่ว่าไอ ไอตัวที่ผมสร้าง ไอ ดี รองเนี่ยคือยังไม่ได้เชิญเพื่อนนะครับ คือได้คะแนนที่ผมทำเพียวๆนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะ ถอนทั้งหมด สาม ครั้งแล้วนะครับ อ่ะ ก็ตามนี้นะครับ เล่นมา หนึ่งร้อยสิบ วัน ถอนไป สาม ครั้งก็ สามร้อย บาทนะครับ ก็เฉลี่ยได้ อ่า หนึ่งเดือนเศษนะครับ ได้ หนึ่งร้อย นะ ก็ประมาณนี้ โอเค ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ